ผู้สูงอายุหลายคนกำลังรอคอยเงินบำนาญเพื่อชีวิตหลังเกษียณแต่รู้ไหมว่าการจัดการเรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องการเงินเท่านั้นมันเกี่ยวกับการวางแผนอนาคตที่มั่นคงและสบายใจมาดูกันว่าเงินบำนาญชราภาพเดือนพฤศจิกายน 2568 จะเข้าบัญชีวันไหนและสูตรคำนวณที่ช่วยให้คุณได้เงินสูงสุด 3000 ถึง 7,500 บาทตลอดชีวิตจะเป็นอย่างไร ในยุคที่คนเราอายุยืนขึ้นการเตรียมตัวสำหรับช่วงหลังเกษียณจึงสำคัญมากสำนักงานประกันสังคม สปส.ได้ประกาศรายละเอียดการจ่ายเงินบำนาญชราภาพเดือนพฤศจิกายน 2568 แล้วซึ่งเป็นเงินช่วยเหลือค่าครองชีพสำหรับผู้สูงอายุ 55 ปีขึ้นไปที่ส่งเงินสมทบมาระยะหนึ่งเพื่อให้คุณวางแผนได้อย่างชัดเจน โดยเฉพาะกลุ่มผู้ประกันตนตามมาตรา 33 และ 39 แต่ที่นี่คือจุดที่หลายคนอาจสงสัยทำไมต้องรอวันที่เฉพาะเจาะจงและหากพลาดโอกาสยื่นคำขอจะกระทบต่อสิทธิ์อย่างไร สปส.ได้ชี้แจงอย่างชัดเจนว่าการจ่ายเงินบำนาญชราภาพตามปกติจะโอนเข้าบัญชีผู้รับภายในวันที่ 25 ของทุกเดือน ดังนั้นสำหรับเดือนพฤศจิกายน 2568 นี้เงินจะเข้าบัญชีในวันอังคารที่ 25 พฤศจิกายน 2568 ไม่พลาดแน่นอน ตอนนี้มาดูกันว่าผู้ใดบ้างที่มีสิทธิ์รับเงินบำนาญชราภาพนี้โดยมีคุณสมบัติหลักๆที่ต้องครบถ้วนมาฉบับละเอียดกันเพื่อไม่ให้ใครพลาด อายุที่กำหนดคุณต้องมีอายุครบ 55 ปีแล้วพอดีไม่เกินหรือน้อยไปเพราะนี่คือเกณฑ์พื้นฐานสำหรับการเข้าสู่ช่วงเกษียณ สถานะผู้ประกันตนจะต้องเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 33 เช่นพนักงานในบริษัทหรือมาตรา 39 ผู้สมัครใจเองและต้องสิ้นสุดการเป็นผู้ประกันตนแล้วซึ่งหมายความว่าคุณไม่ได้ทำงานหรือจ่ายเงินสมทบอยู่ในปัจจุบัน ระยะเวลาการสมทบต้องจ่ายเงินสมทบมาแล้วอย่างน้อย 180 เดือนหรือประมาณ 15 ปีเพื่อให้สิทธิบำนาญรายเดือนเกิดขึ้น เมื่อเข้าใจคุณสมบัติแล้วต่อไปคือช่วงเวลาในการยื่นขอรับสิทธิ์เพราะหากไม่ทราบอาจทำให้พลาดเงินในเดือนนั้นๆมาดูกัน สำหรับเงินบำเหน็จชราภาพหรือเงินก้อนใหญ่เศร้าเมื่อยื่นคำขอและได้รับอนุมัติแล้วเงินจะโอนเข้าบัญชีภายใน 7-10 วันทำการหลังจากนั้นซึ่งเหมาะสำหรับคนที่ต้องการใช้เงินไปทำอะไรใหญ่ๆเช่นซื้อบ้านหรือลงทุน สำหรับเงินบำนาญชราภาพรายเดือนหากอนุมัติแล้วเงินจะเริ่มโอนในวันที่ 25 ของเดือนถัดไปหลังจากยื่นคำขอ ข้อสำคัญที่หลายคนมักมองข้ามหากต้องการให้สิทธิ์เริ่มในเดือนที่ยื่นทันทีคุณต้องยื่นภายในวันที่ 7 ของเดือนนั้นเองแต่ถ้ายื่นหลังวันที่ 7 แล้วสิทธิ์จะเริ่มในเดือนต่อไปและคุณจะได้เงินของเดือนปัจจุบันรวมไปด้วยในงวดหน้านี่คือเคล็ดลับเล็กๆที่ช่วยให้ไม่เสียสิทธิ์ มาถึงส่วนที่หลายคนรอคอยสูตรคำนวณเงินบำนาญชราภาพที่คำนวณจากร้อยละของค่าจ้างเฉลี่ยใน 60 เดือนสุดท้ายก่อนเกษียณและระยะเวลาการส่งเงินสมทบยิ่งส่งนานยิ่งมีโอกาสได้เงินสูงขึ้น ซึ่งเป็นการให้รางวัลแก่คนที่วางแผนระยะยาวมาดูช่วงต่างๆกัน ถ้าส่งเงินสมทบ 15-20 ปี คุณอาจได้รับประมาณ 3,000 4,125 บาทต่อเดือนเหมาะสำหรับคนที่เริ่มส่งไม่นานแต่ก็พอมีเพื่อครอบครองชีวิตประจำวัน ถ้าส่งเงินสมทบ 21-25 ปี ได้ประมาณ 4,350-5,250 บาทต่อเดือน ซึ่งเพิ่มขึ้นพอสมควรช่วยให้มีเงินเหลือใช้จ่ายในเรื่องอื่นๆ ถ้าส่งเงินสมทบ 26-30 ปี ได้ประมาณ 5,475-6,375 บาทต่อเดือนนี่คือช่วงที่เริ่มเห็นผลของการส่งนานขึ้น ถ้าส่งเงินสมทบ 31-35 ปี มีโอกาสสูงสุดถึงประมาณ 6,600 7,500 บาทต่อเดือนเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับคนที่ส่งมานานจนเกษียณเพื่อให้มีเงินเพียงพอตลอดชีวิต นี่คือการคำนวณที่ชัดเจนเพื่อให้ทุกคนเห็นว่าการส่งเงินสมทบอย่างต่อเนื่องจะนำมาซึ่งประโยชน์สูงสุดแต่บางคนอาจโต้แย้งว่าการคำนวณนี้ยุติธรรมหรือไม่ ทำไมต้องขึ้นกับระยะเวลาที่ส่ง และถ้าคุณส่งน้อยกว่ากำหนดจะได้เงินน้อยเกินไปหรือเปล่า และนี่คือจุดที่อาจก่อให้เกิดความเห็นต่าง บางคนมองว่านโยบายนี้สนับสนุนการทำงานต่อเนื่องแต่คนอื่นอาจเห็นว่าเป็นการบังคับให้คนทำงานนานขึ้นเพื่อสิทธิที่ดีกว่านี้เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจหรือเป็นภาระต่อแรงงาน อ้างอิงข้อมูลจากสำนักงานประกันสังคม https://www.sso.go.th/wpr/ เพื่อความถูกต้องแม่นยำ คุณคิดอย่างไรกับเรื่องนี้ การคำนวณเงินบำนาญควรปรับเปลี่ยนเพื่อให้คนที่ส่งน้อยกว่าได้เงินมากขึ้นหรือไม่ หรือนโยบายปัจจุบันช่วยส่งเสริมการวางแผนทางการเงินได้ดีแล้ว แชร์ความคิดเห็นของคุณในส่วนคอมเมนต์กันเถอะ